เขาให้เอานี้ใส่เข้าไปในนี้
เอาขี้ใส่เข้าไปในส้วม
แล้วเราก็ ปั๊ม
โอ
โอชิ
ชิมิทอยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มิไท ย
subscribe พวกเราด้วยนะคะ ให้ไปถึง1 ล้าน subscribe ในปีนี้เลยไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Ochymy Toys ค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเรามากับขี้
ฮะ
ขี้กับส้วม
แล้วฟันเลอะอะไรเนี่ยดำดำอยู่ซี่เดียวเนี่ย
เอายังไม่ออยเหรอ ใช่เหรอ
คลิปนี้สนับสนุนโดยเบอร์เฟอร์ล็อกเกอร์
เข้าได้นะคะ
วันนี้จะเล่นเฮ้ยครับทุกคน เนี่ย
Crazy Flush
ฟัช
Flush Crazy Flush แปลว่าอะไร
นั่นแน่นี่เปลี่ยนคำใหม่ให้เขาตัดไอ้ตรงเมื่อกี้ออกใช่ไหมล่ะ ฟัชแปลว่าอะไร
ล้างแบบบ้าๆเป็นไงวะน่าเล่นจัง
เห็นไหม
ส้วมเป็นยังไง เฮ้ยมันเป็นส้วมเลยทุกคน มีฝงมีฝาให้แพ็คมาอย่างดี
อุ้ยเขามีลูกเต๋าให้เล่นด้วยเอา
มีเสียง
แก ตดเหรอ ไอ้เขาให้เหรียญมาด้วยทุกคน
ประกอบ
เหรียญมาทำอะไรอ่ะเนี่ยดูดิมันก็มีลูกเต๋า เฮ้ยนี่คือขี้เหรอเนี่ย ทำไมมันดูเหมือนขนมมากกว่าขี้วะ จะไปดมทำไมเนี่ย
อยากรู้มันกินเหมือนขี้ไหมอ่ะ
เหมือนไหม
ไม่เหมือน
ถ้าบอกเหมือนนี่จบ
เมื่อกี้กูกังนี่ไปแล้วเนี่ยมันก็ไปดมปากผมนี่ไม่เคยเหม็นจริงนะเฮ้ยเหม็นนี่มาเล่นมุกตลอดเคยมากคนเดียวแล้วปากมันเหม็นจริง
ใช
เขาให้เอานี้ใส่เข้าไปในนี้
่ เอาขี้ใส่เข้าไปในส้วม
แล้วเราก็ ปั๊ม อ๋อเอาลูกเต๋าใส่ในนี้นะฮะเรากดออกมาเพื่อดูว่า ได้เบอร์อะไรสมมติเนี่ยได้เบอร์2เนี่ย เราก็ต้องปั๊มไป2ที
อ๋อ สมมติเขาได้เบอร์5เขาก็จะปั๊มอีก5ที
เนี่ยทุกคนมันจะมีขี้ใส่ขี้อย่างเงี้ยเห็นไหม มันใส่เข้าไปปุ๊บมันจะล็อกเลยนะมันจะแต่ว่าเหรียญน่าจะเป็นแบบว่าได้แต้ม ใครทำแตกรอบแรกก็คือเสียเหรียญเรื่อยๆเรามาเล่นกันมาเดิมพันด้วยอะไรดี
เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
เฮ้ยเดิมพันด้วยอะไรอ่ะเฮ้ยใครแพ้เอาเนี่ยยัดปาก10 ชิ้นเราเคี้ยวให้หมดงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าลูกเต๋าวันนี้ใส่เข้ามา ขอบคุณออกมาซะแรงเลย
3
ก็ปั๊มไป3 รอบ1 2อันสุดท้ายฮะ
2
2แตกแน่เลยว่ะขี้แตก
เสียเหรียญมาหนึ่งอัน
ช่วยมันตกใจจริงอะตอนมันออกมา
เออมันเสียงดัง
สาม
สาม ลุ้นอะ สาม
อ๋อมันกดแรงกดเบาได้ด้วยนะ สอง
ไม่ Oh my god
หนึ่ง
ไปแน่
สอง
สอง
ขี้แตกแน่นอนส่งระเบิด
ทำไมมันไม่ต้องเปิดสักทีแกใส่ขี้แล้วใช่ไหม
หนึ่ง
เฮ้ย แย่มากมันต้องมีเทคนิคเว้ยอย่างเงี้ย
เทคนิคอะไร
สาม
ไปดิรออะไร เครื่องไม่ได้พังใช่ไหม พังปะเนี่ย
สาม ที่ใส่ขี้หรือเปล่า
ใส่แล้ว
มันอาจจะเป็นครั้งที่สองมันอาจจะแกล้งเราอยู่นะ เฮ้ย
สาม
ไม่พัง
มันว่าแกกดเบาไปมันต้องกดแรงๆ
เอาเหรอโอเค
ไอ้ขี้โกง
พอแล้ว
ฉันกดแรงๆ
โอเคกดแรงๆผู้ชนะเริ่มก่อน
อย่ามาโกง สาม
สาม
หนึ่ง
หนึ่ง เมื่อกี้ได้หนึ่งบ่อยมันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ
มันต้องกดแรงๆนะเนี่ยคนต่อไปจะได้โดนวางยา
สอง
หนึ่ง จะมีอะไรวะสอง
สอง
เอาขี้จะแตกมันจะจบแล้วว่าวันเนี้ยเหรียญ
โอ้ยจบแน่เลยอ่ะ
แบ่งกันไปแบ่งมาเฮ้ยเอาสักอีก3 รอบ ใครได้เหรียญเยอะกว่าคนนั้นชนะ
อ่ะ
ผมรู้เทคนิคแล้วคนผมได้3นะผมกดแรงๆคนต่อไปจะได้แบบหนักๆ
หนึ่ง
เอ้ยยังไม่หล่นยังไม่หล่น
หนึ่งหมดแล้วอ่ะโอ้ยได้อย่าทำอย่างนี้ดิ
ยัง ปุ๊บ
หนึ่ง
หนึ่ง
มีเทคนิค
เทคนิคเลยวะ
สามเนี่ย
หนึ่ง
สาม ทำไมผัดเปล่าจัง
เอ้าเทคนิค สาม
คลิปนี้ไม่ชอบฉัน
3 1 2
เนี่ย ก้าวมาอย่างนี้ หนึ่ง
2
อุ้ย
3 โอ้ยโอ้ยที่โกง
ใหม่มานี่ใหม่ อย่ารับดิหนึ่ง
พระไม่ช่วยคนโกง1 2 3ไอ้ขี้โกง3 2
ออกมาสักทีนะลูก
3มันไม่ออกมาวะ 1
แบบแฟร์ๆดีกว่า
เอ้า มันไม่แฟร์เหรอ1 2โอ้ยจับรูเดิม นี่ก็เสมอสิเอาว่าเหรอ
ไม่จบอีกแล้ว
ตาสุดท้ายเป็นตาตัดสินนะทุกคนเฮ้ยหนุกเหมือนกันนะของเล่นเนี่ย นะลุ้นอยู่นะเนี่ย
ขี้ขา ส้วม
3ขอเน้นๆเลยแล้วกัน3 1
ดวงไม่เอาชนะเอามายัดไป10 อันโดน
มา10 ชิ้น 1 2 2
4 5เฮ้ยมันไม่พอแล้วทุกคนปากมันไม่พอ
อืม อ๋อ อ๋อไปไหน เจ๊ ฮะ ฮะ เออ
สุดยอด แกจะไม่เป็นไรใช่ไหม ทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับเกมขี้กระเด้งนะคะทุกคน
<laughs>
ทุกคนก็ถ้าใครอยากลองนะคะเล่นไปซื้อก็ได้ทุกคนสนุกมากเล่นกับเพื่อนคือมันมากทุกคนแล้วก็มี challenge อะไรบางอย่างด้วยนะคะบอกเลยว่ามันดีอันนี้ให้ไปเลย10 10ไม่หักเลยค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วอยากให้คลิปหน้าเนี่ยเรามาเล่นอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนกับ Ochymy Toys บ๊ายบายค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติ่งหู จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรอยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์ไปเลย คอมเมนต์ไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
1 ล้าน subscribe 1 ล้าน subscribe 1 ล้าน subscribe